ผม ไม่กูคิดว่ามันเป็นห้องไอ้เกมสยอง2วันครั้ง วันนี้เราอยู่กับ Tempus Triad อันนี้ demo นะ เกมเต็มไม่รู้มาเมื่อไหร่ Let's go คุณคือนักวิทยาศาสตร์ในฐานวิจัยลับที่กำลังซุ่มทดลองสสารบางอย่าง ซึ่งสามารถควบคุมวัตถุให้ข้ามผ่านกาลเวลาได้ ของบางอย่างอาจย้อนเวลาไปหลักวัน แต่บางอย่างก็อาจหายไปเลย พืชดึกดำบรรพ์คือสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดที่เราสามารถที่จะดึงกลับมาได้ ในขณะที่กองทัพต้องการเปลี่ยนเทคโนโลยีนี้เป็นอาวุธคุณกลับเห็นโอกาสที่จะย้อนเวลากลับไปหลายเดือน เพื่อแก้ไขอุบัติเหตุที่พรากสองคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปจากเรา ทีนี้ก็ไปยังชั้นใต้ดินของศูนย์วิจัย เพื่อแก้ไขเรื่องทุกอย่างซะ โอ้ย เรื่องมันเศร้า อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า เกมเห็นตัวด้วย ว้าว โอ้ my god มา ได้เวลาแล้วสินะ ที่เราจะย้อนเวลาหาอดีตไป ผมต้องไปชั้นใต้ดินเพื่อทำการทดลองครั้งสุดท้าย อีกแค่ครั้งเดียว แล้วทุกอย่างก็จะจบ เพียงเท่านี้ผมก็จะได้กลับไปหาคุณแล้วก็ลูก เรื่องมันแดงครับนะ มีเงาในน้ำไหมเฮ้ย ไม่มี เป็นเงาแบบเงาอย่างเงี้ย ก็ใช้ย้อนเวลาหาพืชโบราณ กูจะใช้ย้อนไปแก้อุบัติเหตุ เอาว่ามันก็ย้อนเหมือนกัน ไปทางไหนอ่ะโอ้ยวิ่งได้ด้วย มี stamina ปะ เอ๊ะ อันนี้คือติด stamina ยังเนี่ย ไม่ติด stamina หรอ โอ้ยถ้างั้นก็วิ่งยาวดิ วู้ Let's go my guy อ๋อติด อ๋อนี่เสียงกูเหรอ เฮ้ย ก็ค่อยๆค่อยๆเดินแล้วกันนะ stop เฮ้ยเลิกหายใจลดหูตัวเองได้แล้วเฮ้ย แล้วนี่มีกล้องวงจรปิดแล้วเราจะไม่โดนฟ้องเหรอ เราคงไม่สนอะไรแล้วแหละเนาะ อุ้ยแล้วมีไฟฉายว่าช่วยได้เยอะเลยดูดิ โคตรสว่างอ่ะ ว้าว ระวังห้ามเข้า อุ๊ยอ๋อโอเค ต้องบอกทหารครับว่าให้เคลื่อนย้ายยานพาหนะออกจากตรงนี้เพราะว่ามันกันทางเราอยู่ ตอนนี้เราอยู่นี่ข้างหลังเป็นจุดบำบัดแก๊สใช่ไหมมีอ่างน้ำโหแมปมันใหญ่นะเนี่ยลานจอดรถครับ แล้วก็ basement entrance ก็คือทางเข้าชั้นใต้ดินนะ อันนั้นเป็นจุดเก็บของนะคอนเทนเนอร์พี่ทหารเขาอยู่ไหนอะจริงๆเราก็เดินแทรกตัวเข้าไปได้ปะไม่ได้เหรออ๋อติดอ้วนอีกแล้ว ตอนออกมันจะขูดนั่นน่ะมันขูดนั่นกูเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าจังหวะนี้อันนี้น่าจะวิ่งได้ฮะไม่น่าต้องเก็บ stamina ขนาดนั้นเป็นค่ายทหารค้นคว้าเรื่องของการย้อนเวลาฮะใช้มาเป็นอาวุธย้อนไปมันจะอุ้ยนั่นไงเจ้าเฮ้ย โอเคอันนี้ก็คือเราเดินมาบอกเขาแล้วกูแค่เห็นทหารกันอยู่พวกเขามากันแล้วแล้วก็น่าจะเคลื่อนย้ายแคปซูลอันที่2ไปยังฐานทัพอื่น โอเคคือพวกเขากำลังจะเอาแคปซูลอันที่2ไปครับไม่พี่รอผมก่อนขอใช้ก่อนสักรอบนึงนะผมต้องแก้ไขเรื่องนี้ Let's go ก็คือเดินไปเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยกูขอเข้าอย่างงี้เหรอก็เลย move รถถังให้แล้ว move ไปไหนเนี่ยพี่ผมอาจจะต้องการรถถัง โอ้ แสงที่ปลายอุโมงค์นั่นมันคือทางรอดหรือรถไฟที่พุ่งตรงมาทางนี้กันนะประมาณว่าทั้งหมดนี้มันจะจบลงอย่างไรใช่ไหมมันจะชิบหายหรือไม่แล้วไฟฉายกูไปไหนเนี่ยเฮ้ย มันเปิดติดต้องเปิดลิฟต์อีกก็นี่นะ อึ๊บ อันนี้คืออ้าวชิบหายเอ้าเดี๋ยวไม่แล้ว กูไม่ได้ไปด้วยพี่กูไม่ได้ไปด้วยลิฟต์ไปแล้วไม่มีกูอยู่ในนั้นฮัลโหล อ๋อโอเคโอเคมันต้องไปดึงอันที่อยู่ในลิฟต์แน่เลยเข้าไปกดในลิฟต์ alright โอเค โอ้มันซูมได้ วายน่ากลัว แล้วนี่คือกูไม่ควรกดใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวตอนกูวิ่งหนีอย่างเงี้ยกูจะได้วิ่งเข้าลิฟต์แล้วก็ปื๊ดไปได้เลยทำไมไฟฉายกูมันกากขนาดนี้วะไฟฉายอะไรพี่โอ้อ๋อเสียงเครื่องจักรฮะอยู่ในนี้โอ้มืดเกินไอ้ฮัลโหลทุกคนไปไหนหมดเนี่ยบ้าเอ้ยมันไม่สำคัญแล้วแค่ไปทำให้เสร็จก็พอ แค่ทำให้เสร็จแล้วไปจากที่นี่อันนี้เราลงมา elevator A ใช่ป่ะ access ต่อให้ดูไปตอนนี้ก็จำไม่ได้ก็วิ่งไปเรื่อยแล้วกันตรงนี้มีลิฟต์อีกเร็วแต่มันน่าจะต้องไปเรียกจากตรงอื่นมาครับไปเราไปทำเรื่องนี้ให้มันเสร็จกันดีกว่าคำถามคือกูต้องไปไหนก่อนอ๋อนี่ไงหลอดทดลองสุดท้ายฮะแคปซูลแล้วก็ไปเปิดเครื่องนี่เขียนอะไรอะใส่สมองแคปซูลนี้แล้วก็ไปที่ครัวซอง ไม่น่าใช่ครัวซองกระดูกสันหลังฮะแล้วก็รวมกับแคปซูลแล้วก็เข้าเครื่องนี้คืออ๋อเครื่องนี้เหมือนครัวซองไหมล่ะแม่งไม่เหมือนเลยเนี่ยนะแล้วก็เข้าไปเหรอโห อุ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในเครื่องแล้วป่ะ เดี๋ยวนะคือยังไงวะเราย้อนเวลาเหรอตัวเราเองเหรอย้อนเวลาเครื่องแม่งทำงานประมาณไหนนะเครื่องวาร์ปเอาอุ๊ย โหปวดหัวชิบหาย มันใช้งานได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่เพลงขึ้นแล้วอะก็คงได้แหละ ใช้งานได้จริงหรือเปล่าแคปซูลหายไปแล้วแต่ว่าจะใช้งานไปครั้งเดียวเอง โอ้เพลงก็เล้าหรือเกินพี่ผมไม่มั่นใจเลยฮะว่ามันทำงานแบบไหนเหมือนกันไอ้เครื่องตะเกียรู้แต่ว่า กูไกลปูละเด้อ คอยดูมีวิ่งตัดหน้ากูชัวร์ มีชัวร์ มีชัวร์ ไม่มีกูไป ไม่มีกูไป กูไป กูไปไกลปู กด กด อย่านะ แล้วมึงกั้นลิฟต์แค่นี้ไอ้ โอ้ my god มึงเว้นให้ตัวอะไรโดดเข้ามางับหน้ากูชัวร์ๆก็ damn it มึงทำอะไรสักอย่างมั้งแคปซูลนั้นน่ะโอเคต้องไปหาผู้พันนะดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ชิบหายแล้วกูไปทำอะไรล่ะเนี่ยเป็นไงล่ะเห็นแก่ตัวผมอะแต่ก็เข้าใจฮะพ่อคนลูกสาวเรา อุ้ย <gasps> เควโซ โอ้ shit เควโซเหรอเขาคงอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์กูว่าเฮลิคอปเตอร์น่าจะโดนสอยแล้วแหละเควโซโคแอตลัสป่ะเมื่อกี้ตัวใหญ่มากทุกคนยังมีชีวิตอยู่รอดไหม เฮ้ย เสียงอะไรเสียงปืนป่ะเมื่อกี้เสียงปืนเหรอเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยนี่ไงหนีละ General ฮะ ไปพี่ลงมารับผมก่อนกูขึ้นรถแล้วกูขับไปจากที่นี่เลยไม่ได้วะฮะ ทำไมกูเป็นคนนั้นในหนังสยองขวัญวะทำไมกูถึงเป็นคนคนนั้นในหนังสยองขวัญกูจะไม่เป็นคนคนนั้นในหนังสยองขวัญฮัลโหล ตัวอะไรมันพังของได้ขนาดนี้อ๋อไม่ใช่พังฮะมันเป็นตัวยิง missile ปะกูไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ปะ อุ๊ย พี่ผมยังไม่กดวิ่งเลยพี่เหนื่อยอะไร กูตกใจเสียงหายใจรดคอตัวเองทุกทีเลยผมไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวเว้ยพูดตรงๆเลยไม่คิดเลยว่ามันจะน่ากลัวแต่แม่งน่ากลัวจริงๆว่ะตอนนี้กูไม่โจ๊กแล้วเนี่ยกูกลัวแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะตื่นเต้นเพราะผมโคตรชอบไดโนเสาร์แต่มันไม่ฮาเลยว่ะของจริงอ่ะเฮ้ย พี่กลับมารับผม ไอ้โอเคกูว่า เขาไม่น่าไปได้ไกลนะทรงนั่นนะ น่าจะตกแถวนี้นะโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ ได้โปรดใครก็ได้บอกผมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นฐานทัพเราถูกเจอแล้วอย่างนั้นเหรอผมต้องรีบไปที่เฮลิคอปเตอร์มันตกไปแล้วไอ้มึงเห็นเมื่อกี้ปะฮอตกแล้วโอ้ยกูไม่เห็นต้องไปเฮลิคอปเตอร์เลยกูก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปแหละไกลปูได้ปะอุ๊ยอะไรอะ หิน นา ไม่มีใครบอกผมมันจะน่ากลัวขนาดนี้มันไม่เห็นเหมือน Jurassic Park หรือว่าแบบ เอกเอ้ย งานตอนนี้คือฮอไม่ได้ไปทางนี้แล้วกูจะไปทางฮอตกทำมะเขือม่วงอะไรวะมึงก็เห็นว่ามันตกอ๋อนี่ไปไม่ได้ฮะอย่าเด้อไอตัวในนั้นอะอย่ามึงอย่าเด้อผมยังไม่วิ่งแล้วนะเก็บ energy เอาไว้ถึงพอ shit hit the fan ถึงพอมันเรื่องมันชิบหายปุ๊บ ถึงผมจะไม่คิดว่าผมจะสามารถวิ่งหนีทันก็แต่กันนะกูทำไปทำไมวะไอเกมสยอง2 3 4 5 6 7วันครั้งเนี่ย มึงหยุดดิ กวนตีนละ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  ต้องไปข้างหลังฐานทัพเพื่อหาเฮลิคอปเตอร์ครับเลือดเหรอเนี่ยอ๋อไม่ดินดินดินแล้วนี่อะไรอ่ะหิ่งห้อยเหรอทำไมสีนี้วะผมน่าจะย่อผ่านตรงนี้ไปได้ย่อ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 อย่าทำกู อย่าทำฉัน อยากเห็นน่ะคือผมชอบไดโนเสาร์มากคุณผู้ชมก็รู้ผมไม่เคยคิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้พอมันไม่ใช่แอคชั่นหรือ adventure คอนเซปต์ของเกมสยองแนวไดโนเสาร์นี่แม่งโคตร primal เลยมันโคตรโคตรดิบอะแต่มันเป็นความกลัวที่แบบ make sense มากอะมันเป็นนักล่าที่มันไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้วแต่ครั้งหนึ่งมันยิ่งใหญ่ที่สุดอะ หน้าทางนี้ โอ้โห มาแต่หัวโอ้โหกูไปทางนี้ก่อนกู day one แน่มันดีจริงเว้ยมันดีอะ environment คือเขา ชิมแปนซีป่ะตะเกีย NY เขาทำโอเคเลยเขารู้ว่าอะไรมันทำให้ไดโนเสาร์มันน่ากลัวอันนี้ก็คือล่อกูมาโดน asset แบบเสียงแบบอู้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 เมื่อกี้แต่ยืนนิ่งเลยนะพี่อ๋อไม่นิ่งแฮะแม่งขยับอยู่จริงอุ้ยคอมซ็อกนาทัสเหรอพวกคอมปี้อ่ะโอ้โห หาทางผ่านมอนไปมันโดดไม่ได้นะเผื่อคุณผู้ชมสงสัยอ๋อเดี๋ยวตัวนี้ก็คือเดินไปทางนู้นแล้วก็เดินกลับมาถ้างั้นก็รอจังหวะมันเดินกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็วิ่งยาวนะสับเกียร์หมาแน่ เต็มเลย มันเต็มตรงนี้ เฮ้ย น่า ขึ้นละกูขึ้นละ ไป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  นี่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 ออกนี่ออกนี่ออกนี่เลยออกนี่เลยออกนี่เลย ไม่ตามปะไม่ตาม ไอ้พวกนั้นมันตัวอะไรนะมึงเป็นนักวิทย์ไม่ใช่เหรอวะไดโนเสาร์เหรอมันมีชีวิตอยู่แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไง มึงนั่นแหละไอ้หนุ่ม มึงเลยกูทั้ง geek ทั้งเนิร์ดไดโนเสาร์แต่กูก็กลัวด้วยอ่ะคนเราสามารถเป็น2อย่างในเวลาเดียวกันได้ครับตรงนี้มันกว้างเหมือนลานบอสของจริงมาตรงนี้เป็นลานบอสชัวร์ฮะ ขอแบบไอ้กูจะพูดขอไม่มีปืน พี่รัวอะไรพี่ผม ดูอะไรวะพี่เดี๋ยวผมช่วยก่อผมช่วยได้นะแค่แบ่งปืนมาทางนี้มึงปีนก็ได้เฮ้ยปีนช่วยเป็นคนไทยหน่อยอยากใส่ใจอ่ะแต่ผมก็จะบอกว่าถ้าตัวจริงมาตัวเกมจริงมาขอร้องอย่ามีปืนหรือแบบถ้ามีปืนก็ขอเป็นปืนโง่ๆง่อยๆที่มันติดง่ายๆผมไม่ได้อยากให้มันเป็น another Dino Crisis ผมไม่ได้บอกว่า Dino Crisis ไม่ดีนะแต่ว่าผมไม่ได้อยากได้เกมแอคชั่นอยากได้ horror แบบมึงเป็นแค่หนอนแมลงตัวหนึ่งอะไรเงี้ยในโลกที่ราชาล้านปีกลับมาครอง ผ่านโซนคอนเทนเนอร์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์มันตกไงไอ้มันตกไปแล้วนะเห็นก็ไฟลุกท่วมปีกท่วมหางเฮลิคอปเตอร์ไปดูอีก ชินแล้ว มาแต่เสียงอะชินแล้ว ตรงนี้มันน่าจะมีแบบ ให้เห็นเนาะเนื้อปะแบบเดินผ่านเฮ้ย อะไรงั้นอะอันนี้ไม่มีฮะ Hero Hero ไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่คอมปี้แล้วนะ เวฟเหรอเหมือนไม่ใช่ อ๋อกวาง กูดูยังไงเป็นเวฟวะ มันเหมือนเวฟอะกวางมาจากไหนอะกูโดนเหวี่ยงมาเหรอเมื่อกี้ดูไม่ทันมัวแต่ตกใจไม่มีรอยแผลเลยล่าเพื่อความสนุกอย่างนั้นเหรอแกน่ะยอมไม่ได้แล้วหมัดยางยืด หาทางผ่านโซนคอนเทนเนอร์ไปมึงหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีใครขวางคู่คุยไข่ขวางกูอยู่หรอเกมมัน save ไหมเนี่ยเกมมัน save ไหมวิอะไรอะอย่าไปโกรธเลยกูต้องซ่อม generator หรอดบโดนหรออึ๊บ อ๋อยกอันนี้ออกแล้วมันก็จะเรียกมอนมาทางกูเด้อ please โอ้แต่ mechanic โอเคนะเหมือนเป็นกึ่ง puzzle หลบมอนเฮ้ยชอบว่ะกูซื้อ แต่อย่าทำแบบเมื่อกี้อีกนะคุณผู้ชมรู้ปะในขณะที่ผมก็กลัวมอนกินเนื้อนะเว้ยผมแม่งเสือกกลัวมอนกินพืชมากกว่าสถิติของสัตว์กินเนื้อฆ่ามนุษย์อะต่ำมากเทียบกับสถิติของสัตว์กินพืชที่ฆ่ามนุษย์เว้ยสัตว์กินเนื้อมันฆ่าเพื่อล่าเฉยแต่ว่าสัตว์กินพืชมันฆ่าเพื่อมันปกป้องตัวเองหรือมันตกใจหรือมันแค่อารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยวัวควายเนี่ยหรือฮิปโปที่กินผักอย่างเงี้ยแม่งสังหารมนุษย์เยอะกว่าแบบเสือหรือจระเข้ซะอีกนะครับเพราะงั้นแล้วถ้าเป็นบรอนโตตัวเท่าบ้านวิ่งตรงมาทางกูกูก็ไกลปูคือมันมีอะไรตรงนี้แน่ๆแต่มันมีทางให้ผมเดินไปอ่ะแล้วผมเดินไปมันก็จะตกใจคอยดูคอยดูคอยดู แล้วกูไปทำไมอ่ะพันแล้วมึงจะไปทำไมมึงก็ไปทางดีๆสิกูตกใจพอแล้ววันนี้ ผมพูดเยอะเพราะว่าผม เฟอรี่เหรอ เฟอรี่ กูเพิ่งพูดว่าอะไรทำไมพี่เกนนิ่งเป็นหินเลยวะ ทำไมอะ หุ่นเนาะ กูไม่ อ๋อไอ เอ้ยไอชั่ว Weeping Angel เหรอทำไมทำแบบนี้อ่ะ แม่งมองตามไม่กระพริบเลยอ่ะไวแค่ไหนวะผมต้องรู้ความเร็วมันอ่ะ โอ้โหไว เลย Bro thinks he's Weeping Angel อะ <laughs> ตัวเดียวพอโอเคนะตัวเดียวพอมันเข้าใกล้ได้แค่ไหนวะผมไม่เสี่ยงแล้วเนาะถ้าผมกับมันยังเห็นหัวกันอยู่มันโอเคไหม โอเคตรงนี้มีทางผ่าน มานี่ โอ้โหดักไอ้นี่ดัก <laughs> his noodle neck oh my god ไอ้ก็ชอบผมชอบแล้วผมกลัวชิบหายในเวลาเดียวกันเลยตอนเนี้ย ไม่กูคิดว่ามันเป็นห้องไอ้กูคิดว่ามันวิ่งเข้าได้อะแม่งมันเป็นประตูสีดำกูบอกเลยนะใครก็ตามที่ทาประตูสีดำนะมึงสมควรโดนไล่ออกมันต้องเข้าห้องนี้ชัวร์ป้าบหรือเปล่าวะหรืออาจจะไม่ใช่ผมคิดเองแน่เลยไม่ได้มีใครบอกให้ผมต้องเข้าห้องนี้นะมันก็แค่บอกว่าต้องไปจากตรงนี้ขอแค่ไม่มีมอนตัวไหนสมิงกิงกองผมเห็นนะกูไปแล้วนะเซริ ยินดีที่ได้เจอมากมาย แต่ผมต้องไปละ อ๋อนี่เจอละเจอละกูเจอละ ดื้อ นี่เฮ้ หยุดอยู่ตรงนั้นหยุดตรงนั้นหยุดตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้นกูต้องมีเวลาเปิดประตู มันล็อกเหรอฉันต้องหาสวิตช์มาเปิดประตูนี้ เหี้ยล็อก ไม่แล้วสวิตช์อยู่นะ <laughs> ไอ้ชั่ว ผมไม่รู้ว่ามันเข้าใกล้มันได้แค่ไหนอะ เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้พอแล้วไปแล้วเด้อ สวิตชี่บอย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ โอเคแล้วกูจะกลับมาตรงนี้ถูกไหมก่อนพี่ โอเค โอเคอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนเรามองเห็นกันอยู่พี่ แต่เรารู้ว่ามันมีตัวเดียวฮะก็โอเค ผมว่าอันนี้ชัวร์เลยว่ะห้องเนี่ย อ๋อโอเคผมจำได้ละมันคือตรงอย่างนี้เลย ผมวิ่งตรงอย่างนี้เลยพี่ ห้องนี้มันต้องมีทางเข้าดิวะนี่ไง เฮ้ยเปิดแล้วกูเปิดแล้วเดี๋ยวเราหักนี่แล้วเรา What the hell โอเคเรามองอันเนี้ยแล้วเราถอยยาวได้ครับแบบเนี้ย แล้วหลังกูติดอะไรถ้ากูถอยยาวได้ถอยอย่างงี้นะถอยอย่างงี้ปรื๊ดแล้วเราจะเห็นมันเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยผมจำได้ว่าผมวิ่งตรงมานะเฮ้ย perfect route ว่ะ เชี่ยเห็นไหมผมจำว่ามันเป็นเส้นตรงจริงเพราะงั้นมันก็เลยไม่ขยับเลย perfect route perfect route perfect route perfect win perfect route perfect win เอ้ยมันเร็วกว่าจริงยังไงมันก็เร็วกว่าฮะ แล้วเราซ้ายนี่ถ้าจำไม่ผิด perfect route perfect win perfect route perfect win perfect route perfect win โอเคโอเค มองไว้มองไว้ มองไว้ไม่คลาดสายตา มองไว้ไม่คลาดสายตาไป ไปไปแล้วมาไม่ได้มาไม่ได้ไว้โง่ มาดิมาดินะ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  เฮ้ย เชี่ยตกใจไหม อะไร อะไรเขาอะไรกู เอาละ ศัตรูตัวต่อไปของกูคืออะไร หนองน้ำเหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ยอย่า กูนึกว่าเกาะ มวนท้องเลยอะ ปิดไฟก่อน อุ้ย flare เหรอเสียง flare เฮลิคอปเตอร์น่าจะอยู่แถวนี้รู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับป่านี้เลยจะต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแล้วมึงต้องออกไปนานแล้วเพื่อนตามหิ่งห้อยไป อุ้ยเชี่ยตกใจไอ้น้ำแข็งละลายน้ำแข็งแม่งละลายแล้วแม่งแบบ อยู่ข้างๆหูกูอ่ะกูวางแก้วกาแฟไว้เนี่ยมึงต้องทำให้กูตื่นตัวไม่ใช่ตื่นกลัวไอ้บักกาแฟมีถ้ำฮะ โอ้โหอะไรเนี่ยเอาลาส จริงไหมก่อนทำไมอ่ะ อ๋อไม่ใช่เชี่ยตกใจหมดนึกว่ามี cross เสาไฟฮะแต่มันจงใจวางให้เป็น cross อะเมื่อกี้ดูออกเลยเฮ้ย sauropod เหรอมันเหมือนกระดูกหลังของ sauropod เลยอะอ๋อผมว่าผมรู้แล้วเหมือน reactor มันเพี้ยนปะแล้วโลกสองโลกก็ merge กันมันไม่ใช่ว่าเราเอาไดโนเสาร์เข้ามาในโลกเราเว้ยแต่มันคือโลกสองโลกอะอดีตกับปัจจุบันอะแม่ง merge กันเลยอะมันก็เป็นไปได้นะเลยมีซากไดโนเสาร์ตายมีกระดูกอะไรอย่างงี้ใช่ปะวะเข้าไปได้ด้วยนะกูเข้ามาทำไม คือทางไปมันน่าจะเป็นถ้ำเมื่อกี้เว้ยกูอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยทางนี้มีเสียงหมาด้วยฮะ ได้ยินปะมีเสียงหมาอยู่ทางเนี้ยเราต้องเดินไปทางที่มีเสียงหมาเสมอฮะจำไว้ เฮ้ยมีเสียงกากูไม่ถูกกับนกเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็มีหิ่งห้อยนะหรือการตามหิ่งห้อยจะไม่ใช่ละวะกูไม่รู้อะ เฮ้ย ไฟตรงนั้นมีไฟถ้างั้นตรงนู้นล่ะไอ้ตรงเขียวๆเมื่อกี้อะผมไม่ได้เข้าไปเว้ยแต่นี่เราลองไปทางนี้ดูก่อนตะเกียมันมีไฟเว้ยเพลิงอะทางที่เป็นเพลิงน่าจะเป็นทางที่ฮอตกอันนี้เป็น black tunnel ฮะเป็นกูไม่ใช่มั้ง ผมเตรียมหันหัวแล้วแบบ คาโนทอรัส กับ RPG ใกล้ได้แค่ไหน คาโนกินอะไรอยู่ไม่ใช่คนอะ ออกไปจากที่นี่อ๋อมันไม่ให้เข้าแม่งเดินชนละโอเคแม่งติด wall ติด invisible wall ผมคิดว่าของจริงอาจจะวิ่งเข้าไปได้ก็ได้ฮะนี่เป็น demo ผมเข้าใจนะสื่อหรือว่าหนังชอบทำเหมือนไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ unstoppable หรือว่าจับต้องไม่ได้ยิงกระสุนใส่แล้วไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ในยุคไดโนเสาร์ไงแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอะ วิ่ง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  เมื่อกี้ขี้เกือบแตกอะคือผมแค่จะบอกว่าสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอะโลกใบนี้มันน่ามีสิ่งมีชีวิตตัวไหนที่ปืนยิงไม่เข้านะก็นะถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์มันแพ้ปืนพวกหนังแอคชั่นหรือว่าหนังไดโนเสาร์ horror ก็คงจบไวมากๆอะจริงๆมีหนังเรื่องนึงที่ผมกำลังโคตรอยากดูน่าจะชื่อ Primitive War มั้งยังไงก็จะไปดูให้ได้ฮะผมไม่รู้ว่าไทยจะเอาเข้าโรงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเอาเข้าก็นั่นแหละเจอกูในโรงแน่ แต่มันดีนะมันวาง asset วางมอนไว้ในจุดที่แบบจริงๆเราไม่ต้องเดินไปก็ได้อะแต่มันก็โชว์ให้เราดูอะมีสไปโนซอร์ด้วย จริงๆครีบมันดูไม่ใช่อะแต่ก็นะไซส์ประมาณนั้นก็น่าจะใช่แหละ แค่ป่าก็ดูผีสิงพอแรงอยู่แล้ว แล้วฮอมาตกนี่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ นี่มันกำลังจะเข้า cutscene ชัวร์กูบอกเลย อ่ะ ได้ วิ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้บ้าจริง ที่นี่มันย้อนเวลากลับไปหรือสัตว์ประหลาดพวกนี้มันข้ามเวลามาปัจจุบันกันนะ ฉันเหลือแค่แคปซูลเดียวแล้ว มันต้องใช้ได้ฉันต้องแก้ไขทุกอย่าง มันจะไม่ มันต้องใช้ได้ โอ้เชี่ยไอตัวแบบนั้นมัน <gasps> ไอตัวแบบนั้นมัน ไม่นะ เฮ้ย โอ้ยพี่บิ๊กเบิ้ม เอ้า จบ demo ตรงนี้ เชี่ยดีดีเลย เออ ดีเลยดีเลย เดี๋ยวไปกด wish list ไว้ฮะ กราฟิกมันไม่ได้แบบ โอ้ ว้าว แบบนี่คือเกมไดโนเสาร์ที่สมจริงมาก แต่ว่าผมว่าคนทำเขารู้ว่าทำยังไงเกมไดโนเสาร์ถึงจะอร่อย ซึ่งผมว่านั่นคือแบบที่สุดละ ไม่ต้องแบบ โอ้โห run and gun วิ่งยิงนึกออกปะ บางทีแค่เราเอาความกลัวที่มันดิบที่สุดใส่ลงไปในใจอ่ะเสียงบ้างเป็นอะไรมั่งเงี้ยมาออกล่ามาวิ่งไล่มาอยู่ในจุดที่เราเป็นได้แค่คนที่จะคอยหนีอย่างเดียว คนที่จะคอยหลบเท่านั้น เกมเต็มมาเมื่อไหร่ไว้เจอกันครับ กับ Tempus Triad งั้นเกมสยอง 2 วันครั้งคงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันในเกมหน้า and peace out.